ชื่นชมพระเอกเบอร์ต้นโดดขึ้นรถเก็บขยะทำจริงเก็บจริง อีกหนึ่งพระเอกสุดฮอตแถวหน้าเมืองไทยอย่างตงตงกฤษกรกนกธรหรือตงตงเดอะสตาร์นักแสดงมากฝีมือที่โลดแล่นในวงการบันเทิงมานาน และมีผลงานหลากหลายด้านให้แฟนคลับได้ชมกัน ด้วยความหล่อความเก่งมากฝีมือเป็นกันเอง และทัศนคติดีของเขาทำให้มีแฟนคลับทั้งไทยและต่างประเทศหลงรักเขาอย่างมาก บทบาทพระเอกเบอร์ต้นระดับนี้ ใครจะไปคิดว่าจะได้เห็นภาพที่หนุ่มตงตง ตัดสินใจลงพื้นที่ลองอาชีพพนักงานเก็บขยะ ทั้งสวมชุดเหมือนพี่ๆพนักงาน และลงมือทำเหมือนพี่ๆทุกขั้นตอน และเขาเองได้โพสต์ลงอินสตาแกรม แอท ตงตง underscore the star สิบสอง งานนี้แฟนคลับแห่เข้ามาคอมเมนต์ชมสนั่นไอจีว่าใครจะคิดว่าพระเอกระดับต้นๆของช่องจะไปทำอะไรแบบนี้ แต่ตงตงทำให้คนเห็นว่าไม่มีอะไรที่เขาทำไม่ได้ รอดูนะคะ ที่สุดจริงๆ พระเอกของเราทุ่มเทมากๆ รักน้อง คนอะไรอยากลองอาชีพนี้ เป็นอาชีพที่เหนื่อยและต้องมีความอดทนสูงมาก ต้องรักจริงๆ ดูพี่ๆนานาเขาทำงานขอปรบมือให้เลย สู้มากพี่ตรงอาชีพนี้คือความเสียสละ สักครั้งในชีวิตมันคือประสบการณ์ให้เราเรียนรู้มากขึ้น จะรอดูให้สมกับความทุ่มเทของพี่ตรงนะคะ The best เป็นต้น